หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคนและตอนนี้ bumper car เป็นคล้ายๆรถบัมเลยนะแต่ที่นี่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาบางนาจะมีรถแบบนี้สนุกมากไปที่รถของตัวเองนะครับ มีคันไหนไบร์ทเอาคันไหนไบร์ทเบอร์6เหรออุ้ยดูสิเหมือนนั่งยานเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เหมือนเราขึ้นยานเลย โอ้ของน้องบิงเบอร์อะไรครับน้องบิงเบอร์4เหมือนเบอร์ตัวเองเลยใช่เราต้องโยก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 ตรงนี้นะ แล้วเราก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยให้ดีข้าวปั้นเบอร์อะไรครับเบอร์7มา ส่วนพี่เบสห้ามชนน้องเล็กนะชนข้าวปั้นได้ห้ามชนคนอื่นนะเพราะนี่คือรถบัมพี่เบสตัวใหญ่ห้ามชนเด็กนะพร้อมไหมเดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปรอข้างนอกนะตอนนี้ครับรถบัมจะออกแล้วเตรียมตัวนะครับทุกคนเขาจะมี scoreboard ทุกคนเห็น scoreboard ไหม นี่ถ้าใครชนใครเราก็จะได้คะแนน ไปเดี๋ยวพ่อออกไปรอข้างนอกก่อน ไปครับไปครับตอนนี้นะครับรถหมุนโอ้ยข้าวปั้นหมุนใหญ่เลยเฮ้ยทุกคนมันเป็นรถหมุนเฮ้ยรถมันแรงเหมือนกันนะ โอ้เราต้องหมุนให้ดีเอาชนแล้วชนแล้วเบสชนเลย โอ้มาหาพ่อหน่อยใครก็ได้ขับมาตรงนี้หน่อยเบสขับมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ขับเป็นไหมขับเป็นไหม มาขับอุ้ยขับยากอ่ะ เบสมาตรงนี้ได้ไหมมีใครมาตรงนี้ได้1คะแนนมาตรงนี้หน่อยเบสมา เบสมาโอ้ยของไบมันหมุน มาตรงนี้หน่อยใครมาตรงนี้ได้1คะแนน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วใครมาตรงอุ้ยไบเริ่มขับได้แล้วอุ้ยเบสได้ โอเคไปเบสผ่านไบมาอุ้ยอุ้ย มาใครมาตรงนี้ได้1คะแนน อุ้ยบิงก็เริ่มได้แล้วบิงได้แล้ว มาใครมาตรงนี้ได้1คะแนน โอเคโอ้ <laughs> ไปใครมาตรงนี้ได้1คะแนนมันหมุนมันหมุนมันหมุน ระวังนะระวังโดนยิงนะมีปืนยิงด้วยนะไปมาตาไบตาไบมา เอาครับเราจะขับยากนิดนึงเพราะมันเป็นรถหมุนโอ้โห เวลาชนแล้วมันก็นุ่มอยู่นะมันไม่เจ็บหรอก ได้อีกนิดเดียว นิดเดียวโอเคไบผ่าน เหลือบิงอีกคนนึงทุกคนหลบบิงหน่อยนะบิงจะมาแล้วมาบิงโอ้ <laughs> เบสอย่าชนน้อง ไปเบสไปชนข้าวปั้นคนเดียวไปหลบบิงหน่อยโอ้ยมันหมุนแล้วบิงไปไปหมุนเฮ้ยเวลาหมุนมันสนุกนะ อ่ะบิงบิงมาเหลือบิงคนเดียวแล้ว มาบิงมาให้ได้ เก่งมากบิงบิงเก่งอีกนิดเดียว ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น โอเคอีกนิดเดียวถอยมาถอยมาถึงแล้วบิงถึงแล้วโอเคไปเล่นสนุกเลย ไปเล่นสนุกโอ้ยบิงหมุนบิงหมุนบิงหมุนแล้ว <laughs> บิงยิงเลยโอเค คะแนนนู่นคะแนนอยู่ตรงนู้นเบอร์4ได้2คะแนนแล้ว อ๋อเบอร์2ได้7คะแนนแล้วว่ะใครเบอร์2อ่ะอ๋อพี่เบสเบอร์2เบอร์2ได้คะแนนเยอะมาก โอ้ข้าวปั้นหมุนอีกแล้วข้าวปั้น โอ้แบทหมุนแล้ว <laughs> อ๋อถ้าหมุนคือโดนยิงเหรอถ้าใครโดนยิงมันจะหมุนอ๋อ ถ้าใครโดนยิงมันจะหมุนถ้าใครโดนยิงแล้วรถมันจะหมุน อย่าลืมยิงนะยิงอ่ะยิงอ่ะมีปุ่มยิงอยู่ ถ้ายิงคือตรงนี้เหรอตรงนี้โป้งใช่ไหม กดค้างด้วย โอ้ยไบร์ทโดนยิงเหรอ ไม่มีใครยิงพี่เบสเลยไบร์ทโดนยิงอีกแล้วไบร์ทยิงพี่เบสมั่ง ยิงพี่เบสเลยยิงพี่เบสโอ้ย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 บิงโดนยิง โอ้ยทุกคนเกมนี้ก็สนุกนะ Bumper Battle Bumper Battle ครับเวลาที่เรายิงแล้ว รถมันจะหมุน ทุกคนยังไม่หมดนะครับวันนี้เรามีเรือบัมด้วยเป็นเรือกลมๆหมุนๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปดูคลิปครับ ได้เก่งมากไบ ไปแล้วพ่อแบงค์ลงแล้ว น้องไบร์ทอยู่นี่น้องไบร์ทเราไปตรงร่มๆกัน บิงอ้าว เฮ้ยเรามาเจอกันแล้วเรามาเจอกัน ไปเราไปตรงร่มๆกัน โอ้ ตรงนู้นร่มตรงนู้นร่มโอ้ไบร์ทขับเป็นเหรอไบร์ททำไมขับเก่งจัง โอ้ทุกคนน้องไบร์ทขับเรือเก่งมากเว้ยจะชนพ่อจะชนแล้วนะ อ้าวชนโป มาแล้วครับบ้านมาแล้ว no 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 โอ้โห โอ้โห โหครับปั้นสนุกไหมครับ ว้าว โอ้เรือเราเจอกันอีกแล้วว้าว บิงอ้าวสนุกมากบิง โอ้ โอ้โหตอนนี้ครับเรือเรามันแรงมากโอ้ โห ว้าวชนกันอีกแล้ว โอ้ ทุกคนเราไปตรงร่มๆตรงนู้นกันโอเคทุกคนตามพ่อมา มาน้องไบร์ทตามมาแล้ว โอ้ ตรงนี้ร่มมากตรงนี้ร่มมาก มาแล้วไบร์ทมาแล้วไบร์ทตามพ่อมาเก่งจัง โอ้ตรงนี้ร่มตรงนี้ร่มเฮ้ยไบร์ทตรงนี้มองเห็นบ้านผีสิงเลยอะ ใช่ไหมเห็นบ้านผีสิงเลยเข้าบ้านมาหาหน่อย เฮ้ยชนกันเฮ้ยเรือจะชนแล้วครับทุกคนเรือชนแล้วเรือชนโบ น้ำกระเด็นเลยทุกคนเราจะชนกันแล้วเราจะชนข้าวปั้น ไปดูกันชนแล้วชนแล้วชนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันครับใครไปถึงตรงนู้นก่อนชนะพร้อมไหมไปเลย อ้าวรอไว้ด้วยไบร์ทแข่งไหม ใครไปถึงบ้านผีสิงก่อนชนะอ้าวหมดเวลาแล้วอ่ะ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วครับทุกคน แต่ว่ายังไม่หมดสนุกนะ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาไปดูว่าน้องๆคิดยังไงบ้าง พ่อแบงค์จะถามว่าเรือหรือว่ารถอันไหนสนุกกว่ากัน หรือว่าเรือกับรถอันไหนหมุนแรงกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าน้องบิงน้องไบร์ทจะชอบเล่นอันไหน แบบว่าที่เรือก็จะเป็นแบบเปียกน้ำส่วนที่รถก็จะเป็นแบบห้องแอร์ด้วยนะ เอาอันไหนดีนะ เดี๋ยวเราจะได้พามาเล่นอีกรอบหนึ่งโอเคครับทุกคนสนุกมากๆ Bumper Battle เด็กๆชอบมากเวลาโดนยิงแล้วรถมันจะหมุน น้องบิงได้ 27 คะแนนนะเดี๋ยวเราไปดู scoreboard กัน นี่ครับทุกคนเบอร์ 2 นี่เป็นฝ่ายชนะนะครับ เบอร์ 2 ได้สกอร์ไป 47 คะแนน เบอร์ 4 ได้อันดับ 2 ได้ 27 คะแนนก็คือน้องบิง พี่เบสอันดับ 1 ยืนตรงนี้อันดับ 1 น้องบิงอันดับ 2 มายืนข้าวปั้นอันดับ 3 มายืน ไบร์ทอันดับ 4ไบร์ทเขาเป็นสายแบบสายหวานไงไม่ต้องยิงใครเลยน้องไบร์ทเป็นสายแบบยิงเหรอแต่มันยิงไม่เข้าเป้า ใช่ สนุกไหมสนุกไหมเวลายิงเวลาที่โดนเพื่อนๆยิงมันเป็นยังไงนะ ไหนทำท่าหมุนสิโดนยิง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  <laughs> มันหมุนแบบนี้เลย ตอนหมุนสนุกไหมสนุกตอนแรกเราเหมือนจะกลัวเนาะแต่ตอนหลังเราก็เริ่มสนุกแล้ว
แล้วพอเราโดนยิงแล้วมันหมุนปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นระเบิด
อ๋อมันมีระเบิดขึ้นที่จอตรงนั้นใช่ไหมบูมเลย สนุกมากนี่รถแบบนี้โอ้อันนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหรออันนี้เอาไว้ยิงเหรอปุ่มเนี้ยอ๋อแล้วปุ่มนี้ไว้ยิงเหมือนกัน อ๋อ เดี๋ยวเราไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตกันต่อไหมโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกับโรลเลอร์สเก็ตนะบ๊ายบาย